คนไทยกินเค็มกว่าความต้องการ สอง เท่านะครับ ปัจจุบันมีคนไข้โรคไต โรคความดัน โรคหัวใจเนี่ยทั่วประเทศอย่างน้อย ยี่สิบ ล้านคน การที่เราจะลดความเค็มลง ลดทีละน้อยทำให้เราคุ้นชินกับรสชาติที่อ่อนลงนะครับ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีความเค็มสูง อย่างเช่นอาหารที่แปรรูปนะครับ ลดการบริโภคก็คือเรื่องของน้ำซุป อันนี้ก็จะเป็นแหล่งของโซเดียมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชามนั้น ทานผักทานเนื้อ แล้วก็ทานน้ำซุปน้อยๆเนี่ยก็สามารถลดปริมาณเกลืออย่างน้อยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าหลีกเลี่ยงของหมักดองนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ห่างไกลจากไตวาย โรคหัวใจ โรคมะเร็งต่างๆได้ด้วยนะครับ
เนื่องในโอกาสครบรอบร้อยปีประสูติของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จึงขอเชิญชวนชาวไทยถวายกุศลด้วยการบริจาคไตหรือบริจาคทุนทรัพย์ผู้สนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตามล่างนี้